ข่าวดีสำหรับแฟนๆ Motorola ใครที่กำลังมองหามือถือรุ่นใหม่ที่ทั้งบางเฉียบและแรงไม่แพ้รุ่นพี่ต้องไม่พลาด Motorola Edge 70 ที่เพิ่งเปิดตัวคะแนนทดสอบประสิทธิภาพบน Geekbench ออกมาให้เราได้ตื่นเต้นกัน ผลการทดสอบครั้งนี้เปิดเผยให้เห็นถึงประสิทธิภาพของ ซี พี ยู ที่น่าสนใจโดย Edge 70 สามารถทำคะแนน Single Core ได้ถึง หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสาม คะแนน และ Multi Core ที่ สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า คะแนน แล้วมันดีแค่ไหน เมื่อนำไปเปรียบเทียบกับรุ่นพี่อย่าง Motorola Edge 60 Pro ซึ่งเป็นรุ่นท็อปของปีที่แล้ว ผลปรากฏว่า Edge 70 ทำคะแนนได้ใกล้เคียงกันอย่างน่าประทับใจ Edge 60 Pro ทำคะแนน Single Core ได้ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสาม คะแนน และ Multi Core สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ คะแนน จุดเด่นที่น่าสนใจ แม้จะเป็นรุ่นเริ่มต้นของซีรีส์ แต่ Edge 70 กลับให้ประสิทธิภาพที่ไม่แพ้รุ่น Pro เลย ทำให้หลายคนจับตามองโดยเฉพาะในตลาดจีนที่ใช้ชื่อรุ่นว่า Moto X 70 Air ซึ่งมักถูกนำไปเปรียบเทียบกับ iPhone Air อยู่บ่อยๆ สเปคที่น่าสนใจ ดีไซน์บางเฉียบ ตัวเครื่องบางเพียง ห้าจุดเก้าเก้า มิลลิเมตร หน้าจอ ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้วความละเอียด หนึ่ง ห้าเค อัตรา refresh หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์และความสว่างสูงสุดถึง สี่พันห้าร้อย nits ชิปเซ็ต ขับเคลื่อนด้วย Snapdragon เจ็ด Gen สี่ หน่วยความจำ แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ พื้นที่เก็บข้อมูล ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง กล้อง กล้องหลังเลนส์หลักและ ultrawide ความละเอียด ห้าสิบ เอ็ม พี และกล้องหน้า ห้าสิบ เอ็ม พี แบตเตอรี่ สี่พันแปดร้อย เอ็ม เอ เอช รองรับการชาร์จไวแบบมีสาย หกสิบแปด ดับเบิลยู และไร้สาย สิบห้า ดับเบิลยู ราคาและสีสัน สำหรับในประเทศจีน Moto X 70 Air เปิดให้พรีออเดอร์แล้วมีให้เลือก สาม สีได้แก่สีเทาอ่อน สีฟ้าและสีเขียวโดยมีราคาดังนี้ สิบสอง จี บี สองร้อยห้าสิบหก จี บี ราคา สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท สิบสอง จี บี ห้าร้อยสิบสอง จี บี ราคา สองพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า หยวน ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยเจ็ดสิบ บาท คำถามชวนคิด เพื่อนๆคิดว่า Motorola Edge 70 จะมาเขย่าวงการมือถือในบ้านเราได้มากน้อยแค่ไหน และคุณสมบัติอะไรที่โดนใจคุณที่สุด มาแสดงความคิดเห็นกันได้เลย